ถ้าใครอยากให้ผมแต่งเพลงธนดลคนโก้ให้ โอนมาลัยออนไลน์มา5 บาทให้ผม5 บาทผมขอ5 บาท
5 บาท
ใครมีหลักฐานติ้งเข้า5 บาทผมร้องเลย G E minor C D
ตึงเข้าทุก2 วิ ตึงเข้าทุก2 วิ
5 บาทเพื่อนุกธนดลคนโก้สุริโยบ้านท่าโก้ก็โก้ไปหน้าเงินไส้กับบอมี
นี่
มา ถึง เธอให้ได้ในนานินานินานินานา นานานินานินานินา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 นินานินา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  เป็นหนุ่มขอนแก่นหน้าตาธรรมดา หุ่นห้างนานนาหน้าตาฉันดูดีธนดลคนโก้ไปไหนก็มีแต่คนรักผู้ชายคนนี้น่ารักถ้าใครรู้จักต้องหลงรักเขาเขานั้นมีแฟนเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงที่เขาพยายามตัดผมสั้น แต่ตัวเขาไม่ได้คิดอะไรนะจะจีบให้ได้เลยโอนมาหรือยัง5 บาทแล้วจะร้องต่อ ทุกฐานะจนธนดลคนโก้สุริโยบ้านทาโกกะโกไปหนาเงินใส่ขอน้ำแฟน เมื่อนั้นแฟนเพิ่น ส่งเงินมาทำบุญนุกธนดลคิดว่า เราจะทำบุญร่วมชาติกันได้ยังไงแต่สุดท้ายนุกธนดลก็เลยตัดสินใจว่าโอ้ยอายเอ้ยมียังแหกผมซอยกับพ่อผมมานุกธนดลคนโก้ก็เลยทักผมมาตอน3 ทุ่ม ว่าอายครับผมอยากทำบุญร่วมชาติกับผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งจะได้ไหม ผลบุญครั้งนี้ขอให้พี่น้องแฟนเพลงรักผมจนหมดใจธนดลคนโก้นั้นไงรัก คนเดียวธนดลคนโก้นั้นไงอารัก รักใครให้พิมพ์มาครับผมธนดลคนโก้นั้นไงอารัก เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ5 บาทเอาสักนิดละ
เยอะเกิน